สวัสดีครับ 15 นาฬิกามาติดตามข่าวต้นชั่วโมงจากสำนักข่าวไทยกับทีมนภัฒนาชาญวิสิทธิ์ครับ ที่ภูเก็ตวันนี้มีการนำร่องฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็มที่ 3 ใต้ผิวหนังแทนการฉีดเข้ากล้ามเนื้อ มีผู้ลงทะเบียนผ่านเว็บภูเก็ตต้องชนะ เข้ารับการฉีดวัคซีนที่ศูนย์โรงยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งสะพานหินจำนวน 2,500 คน ซึ่งภาพรวมตลอดทั้งวันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีจิตอาสาจากภาคส่วนต่างๆ มาอำนวยความสะดวก และผู้เข้ารับบริการไม่มีความกังวลแต่อย่างใด ขณะที่การฉีดจะเป็นลักษณะฉีดเข้าไปไม่ลึก เข็มจะเข้าแค่ชั้นผิวหนัง แล้วทะแยงขึ้นเล็กน้อย ก่อนปล่อยวัคซีนเข้าสู่ชั้นผิวหนัง และบริเวณที่ฉีดจะมีลักษณะนูนขึ้นเป็นวงกลมขึ้นมาเล็กน้อย จากนั้นจะเป็นการนั่งรอสังเกตอาการ 10-15 นาที ซึ่งแตกต่างจากการฉีดเข้ากล้ามเนื้อที่ต้องนั่งรอถึง 30 นาที เนื่องจากการฉีดเข้าใต้ผิวหนังจะมีผลข้างเคียงแบบฉับพลัน น้อยกว่าการฉีดด้วยวิธีปกติ ด้านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตบอกว่าการฉีดแบบนี้ทำให้ฉีดได้จำนวนเพิ่มขึ้นถึง 5 เท่า ตำรวจสน.บางรักจับกุมวัยรุ่นชายอายุ 17 ปีตามหมายศาลแขวงพระนครใต้ฐานร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ หลังก่อเหตุทุบทำลายตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจร 3 แยกมเหสักเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุพบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุกว่า 10 คน ใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะ โดยตำรวจได้นำหมายจับเข้าจับกุมได้ที่บ้านพักย่านทุ่งครุ พร้อมของกลางเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่ตอนเกิดเหตุ ขณะที่ผู้ต้องหายอมรับเป็นบุคคลตามหมายจับ เจ้าหน้าที่นำตัวส่งพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีตามกระบวนการของเด็กและเยาวชน ส่วนผู้ก่อเหตุรายอื่นนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลการจับกุม คืบหน้าหลานสาวสุดแสบนำโฉนดบ้านและที่ดินที่ยายมิตรเกรียมมะเริงวัย 84 ปี อาศัยอยู่ไปจำนองเพื่อแลกกับเงิน 8,000 บาท แต่ขาดส่งไป 3 ปีทำให้หนี้เพิ่มทวีคูณ จนนายทุนตามมายึดบ้านและให้เวลา 3 เดือนย้ายออก ล่าสุดมีผู้บริจาคช่วยยายจนมียอดเงินในบัญชีมากถึง 937,765 บาททำให้ยายมิตรซึ้งน้ำตาไหล แต่เรื่องนี้ผู้ประสานงานได้ให้ความช่วยเหลือได้ให้ข้อมูลว่าได้พูดคุยกับนายทุนแล้วทราบว่าหลานสาวยายมิตรไม่ได้กู้เงินแค่ 8,000 บาทตามที่อ้าง แต่หลานและเพื่อนวงแชร์อีกหลายคน ถูกโกงแชร์ออนไลน์ จึงร่วมกันกู้เงินรายวันเจ้าอื่น และเกิดหมุนเงินไม่ทัน หลานยายมิตรจึงแอบนำโฉนดไปกู้เงิน รวมยอด 350,000 บาท ซึ่งพอตกเป็นข่าวนายทุนก็พร้อมช่วยเหลือ ขอคืนแค่เงินต้น และค่าโอนกรรมสิทธิ์อีก 20,000 บาท เพราะหลังเกิดเรื่องติดต่อหลานไม่ได้ ขณะที่หน่วยราชการได้ตั้งคณะกรรมการดูแลการเบิกจ่ายเงินของยายมิตรเพื่อให้โปร่งใสในการนำไปไถ่ถอนบ้านและที่เหลือนำไปซ่อมบ้านรวมถึงเก็บเป็นทุนเลี้ยงดูเหลน3 ขวบของยายมิตรต่อไป นางกามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีสหรัฐให้การต้อนรับนายนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียที่อยู่ระหว่างการเยือนสหรัฐ3 วันพร้อมกับกล่าวชื่นชมและขอบคุณอินเดียที่ตัดสินใจกลับมาส่งออกวัคซีนโควิดในปลายปีนี้หลังจากหยุดชะงักไปเมื่อเดือนเมษายนเพื่อทุ่มการผลิตและฉีดวัคซีนให้คนในอินเดีย และว่าทั้งสองชาติจะร่วมมือการปกป้องระบอบประชาธิปไตยทั่วโลก ด้านนายโมดีซึ่งจะเข้าพบหารือประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐในวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นกล่าวขอบคุณสหรัฐที่ช่วยเหลืออินเดียรับมือกับการระบาดของโควิด -19 การแถลงข่าวมวยชิงแชมป์โลกรุ่นยักษ์3สถาบันระหว่างอเล็กซานเดอร์อูซีกผู้ท้าชิงชาวยูเครนกับแอนโทนีโจชัวเจ้าของแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท WBA IBF และ WBO ชาวอังกฤษที่นอตแทมฮอสเปอร์สเตเดียมกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โจชัวกล่าวว่าอูซิกเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีแต่ตัวเขาเองก็ซ้อมหนักมากเพื่อไฟต์นี้อยากให้แฟนมวยเข้ามาชมการชกมั่นใจจะชนะน็อกได้แน่นอน ด้านอูซิกวัย 34 ปีซึ่งชนะรวดมา 18 ไฟต์และเคยครองแชมป์รุ่นครูเซเวท 4 สถาบันก่อนข้ามมาชกในรุ่นเฮฟวีเวทได้แค่ 2 ไฟต์กล่าวว่าเขาเฝ้ารอและเชื่อมั่นว่าจะเป็นฝ่ายชนะแม้รูปร่างจะเสียเปรียบพร้อมทำให้ทุกคนจดจำการชกไฟต์นี้ไปอีกนาน สำหรับการชกคู่นี้จะมีขึ้นที่เวทีมวยชั่วคราวภายใน Nottingham Hotspur Stadium สนามเหย้าของไก่เดือยทอง Nottingham Hotspur ในกรุงลอนดอนในคืนวันเสาร์ที่ 25 กันยายนนี้ครับ ติดตามข่าวช่วงต่อไปในรายการเรื่องพบค่ำ 16:45 น.นะครับวันนี้พิมพ์ณภัทรพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ข่าวสารข่าวการเมืองข่าวเด็ด เรื่องเล่าร้อยเอ็ด ยันเจ็ดย่านน้ำทั่วทุกภูมิภาคติดตามจันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่าย3 โมงคุยขโมงบ่าย3 โมง